วันนี้เรามีวิธีออกกำลังกายที่ช่วยแก้ไขริมฝีปากที่ใหญ่หนา ให้มีริมฝีปากที่เล็กบางลง ปากเป็นกระจับได้รูป ซึ่งมีน้องๆขอมาเยอะมาก วิธีนี้เหมาะกับคนที่กลัวเจ็บ ไม่อยากทำศัลยกรรม ใช้แต่ความขยันล้วนๆ และหมั่นทำเป็นประจำ หรือถ้าอยากสวยด่วนเร็วนั้นยังมีอีกวิธีก็คือทาลิปสติกแบบสาวเกาหลี ที่เน้นทาลิปหรือลงรองพื้นสีนูดกลบขอบปากก่อน และทาสีเข้มด้านในไล่สีออกมา เทคนิคที่มาแชร์ในวันนี้ก็คือการทำ lip exercise เป็นการออกกำลังกายเฉพาะส่วนเพื่อแก้ไขปัญหาริมฝีปาก เริ่มนิยมและแพร่หลายในต่างประเทศ เพราะเทรนด์การออกกำลังกายและสุขภาพมาแรง วันนี้เราได้รวบรวมข้อมูลและท่าที่ช่วยให้ริมฝีปากที่หนาดูบางลง ปากเป็นกระจับได้รูป มาเริ่มกันเลยค่ะ ท่าที่ 1 ให้ยิ้มโดยเม้มริมฝีปากเข้าเล็กน้อย ทำค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3-5 เซต ท่าที่ 2 ให้ยิ้มเห็นฟัน ทำค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3-5 เซต ท่าที่ 3 ทำปากรูปตัวโอและเกร็งริมฝีปาก สังเกตว่าริมฝีปากจะบางลงและได้รูปมากขึ้น ทำค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3-5 เซต ท่าที่ 4 ทำปากรูปตัวโอและเกร็งริมฝีปากค้างไว้ 5 วินาที และเปลี่ยนเป็นท่ายิ้มเห็นฟัน ค้างไว้ 5 วินาที ทำแบบนี้ 3-5 เซต ท่าที่ 5 เม้มปากค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3-5 เซต ท่าที่ 6 ท่านี้จะช่วยให้ปากกระจับได้รูปชัดเจนมากขึ้น ให้ทำปากจุ๊บและกระดกปากขึ้น ให้เอานิ้วช่วยกดด้านบนและด้านล่างให้ได้รูป ทำค้างไว้ 10 วินาที ทำแบบนี้ 3-5 เซต เสร็จแล้วค่ะสำหรับท่าออกกำลังกายที่ช่วยให้ริมฝีปากที่หนาดูบางลง และยังทำให้ปากเป็นกระจับได้รูป หมั่นทำบ่อยๆเป็นประจำนะคะ มาลองทำกันค่ะ กดติดตามช่องสวยสุขภาพดีสำหรับเคล็ดลับดีๆจากธรรมชาติ